จะลองเข้าไปคุยนะหน่อย
อ๋อพระองค์ เรื่องผู้หญิงใส่ชุดดำไปอยู่ค่ะ
อ่ะ เออ ข้าอยากจะรู้เหลือเกิน ว่าเธอเนี่ยชื่ออะไร
เราให้นามว่าเชียงเชาเชียงฉาย
อะไรกันเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
เชียงฉาย
เชียงฉายผู้หญิงคนนี้ใช่เลย ผู้หญิงในฝันของเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ปิดไว้ปิดไว้
เออ
เออเออ
อะไรจ๊ะ
เออไม่มีอะไรแต่พอดีฉัน
ไม่ เลิกขึงมาทำไม
ฝึกไว้ฝึกฝึกฝึกไว้เวลาเจองัวกระทิงเนี่ยหรอ
ใช่ใช่รอรองูรองู
นี่ เห็นฉันเป็นกระทิงหรือยังไง
อ๋อ
มาทดอมาทดอเคยดูมาทดอไหม
เฮ้ย
อะไรอะเอาแล้วเพื่อน
เออคือคือไม่มีอะไร
บังไว้บังไว้
หายไปไหนแล้ววะ
พระองค์พระองค์ใจเย็นไหมจ๊ะ
ฟาบาท
มันเป็นเทคนิค
อย่าตื่นเต้น
ฟาบาท
หรือเปล่าท่านพี่
อย่าดีใจ
ใจเย็นใจเย็น
เป็นเทคนิค
มาก อย่าดีใจมาก
ใจเย็นค่อยๆหายใจ
เมื่อกี้ เผลอดีใจมากอาการออกเลย
เออเดี๋ยวคนอื่นรู้
ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่
ใช่เหรอ
ข้านั้นอยากจะพบเจอ
เอา
ที่พระองค์ที่พระองค์บอกฝันหาเขาเหรอ
แล้วก็ได้เจอแล้ว ถูก
ที่ตามหากันเนี่ยนะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้เจอในกลางทางแบบนี้
ก็นั่นแหละที่ผมฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วแล้วคนนั้นนะพระองค์ฝันหาเขาเปล่า
เดินทางมาตั้งไกล หัวหน้าอย่างกับม้าเลย
ใช่เหรอ
จะฝันถึงทำไม
สุดยอด
บาบาพี่ค่ะ
เดี๋ยวขอไปคุยสักหน่อย
แน่ใจนะ
เธอรู้ไหม
ใจเย็นๆฝ่าบาท
ไม่ผิดตัวนะ
ว่าข้าเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ข้านามราชบุตรฟ้าน้อย
ราชบุตรฟ้าน้อย
เธอคือผู้หญิงในฝัน คนแรกที่ฉันนั้นรักและฉันปรารถนาเมื่อยามที่ข้าได้พบเจอเจ้าข้ารู้สึกว่าข้าอยากจะได้เป็นคู่
ท่านพี่เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ อะไรอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรจ้ะพอดีฉันซ้อมเอาไว้ว่าจะไปเล่นเอ่อเอ่อ
เป็นอะไรเนี่ย
เอ่อ
เล่นกลอับดุลอับดุล
อับดุลอับดุล
เอ่อ
อับดุลโอ้
อับดุลเอ้ย
เฮ้ยมีอับดุลด้วย
ยฉันอยากดูจังเลย
อับดุล
อับดุลเอ้ย โอ้โห
อ่ะ
นี่
บาบาท
ฟาบาทชักสูงๆหน่อย ชักต่ำโอ้โห
บอง ชักสูงสูงหน่อยสิ
เออชักสูงๆหน่อยไปชักต่ำเดี๋ยวก็พลาดจนได้
แหม สงสัยจะคงจะชักบ่อยเนี่ย
โหด ทำไมรีบรักษาข้าจังล่ะ
ฮะทำไม
กำลังเพลินเลยเชียว
อ้าว
เลอะมือเปล่า
ไม่เลอะ
เท้าเท้าพื้นจะลื่นนะเนี่ย
อย่าไปเหยียบกันนะ
ปาดพื้นไปก่อนปาบาท
เอ้าบอกแล้วไง
ใครมาถุยน้ำลายเลยฉันเล่นจริงเชียว
ให้ระวัง
ไปเหยียบมึงก็เดินไปดูไปเหยียบหลานเขาแล้ว
เสด็จพี่พี่ค่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็กระหม่อมก็ไม่อยากจะอยู่เป็นก้างขวางคอพี่ค่ะ
เออ ไม่เป็นไร
จะไปไหนอ่ะ
ข้าไม่ถือสาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้
อ้าว
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
ข้าไปดีกว่าอย่าลังเข้าไปเลยให้ข้าไปเถอะ
ขอพระ
ข้าก็มี
โชคดีพี่ค่ะเสด็จพี่
ข้าก็ยังมีเพื่อนอยู่เหมือนกัน
อ้าว
ทำอะไรอ่ะ
แล้วไม่ห่วงกันเลย
จูนจูน ต้องคอยจูนตลอดช่วงนี้
รีบรีบให้มันเข้าไปแล้วมันก็ไปล้างหน้าดิ
ป้าพัด
ยังยัง
นี่หมดก้างขวางคอแล้วหมดก้างขวางคอแล้ว
ในเมื่อเธอเป็นผู้หญิงในฝันสิ่งที่ข้านั้นปรารถนาก็คือตัวเธอข้าอยากจะได้เธอนั้นเป็นคู่วิวา หากแม้ว่าเธอไม่มีคู่ครอง เราสองคน คงจะได้มอบความรักต่อกัน
แล้วฉันต้องตอบยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่สันดานเธอเลย
อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะพระองค์
ฉันเป็นผู้หญิงฉันก็ต้องแบบ
ก็แล้ว
แล้วแต่
เหนียม
โอ้โธ่
ความรู้สึก
อาย
อ่า
แล้วแต่ความรู้สึก
แล้วแต่ความรู้สึกของเธอเลย
โอ้โธ
จะไป่รอดไหมเนี่ย
แล้วแต่ความรู้สึก
กู
ตายแล้ว
ว่าเธอเนี่ยจะรักฉันหรือเปล่า
ขอพิจารณาก่อนแล้วกันนะมาขนาดเนี้ย
กูสงสารคนดูเลย
พี่นี้เป็นชาย ไรคู่ ได้โปรดเอ็นดู ช่วยเป็นครู สอนหน่อย
ต้องคอยดูระวังจะชักนะ
ไม่รู้ทำไม
ใช่
ปล่อยใจเลื่อนลอยมาหาพี่หน่อย พี่คอยเป็นเพื่อนคู่ใจ
พ่อ นักประพันธ์ สรรเสก มาตรวจมาเช็คอ้อนเป็นเด็ก ไปได้ ไม่เคยเป็นครูใครจะไปรู้ หัวใจพ่อ ว่าใครเขาทำให้ รำคาญ
พี่มาเสนอเธอสักน้อง
อยากจะลองกลัวมองชีวัน
พี่มาส่งเสียงให้เธอสงสาร แม่เอ๋ย
อย่ามาย่อย ให้อาย ฟังเสียงคารมรวนเรง กลัวใจไขว้เขว เขาว่าลิเก นั้นเชื่อไม่ได้
ใจเย็นๆฝ่าบาท
เชื่อได้เชื่อได้
โธ แม่คุณ รักพี่ยังอุ่นหัวใจ แม่เอ๋ยให้ตาย รักพี่นั้นไม่ รวนเร
ใจเย็น
ถ้าหากว่าเธอรักฉันจริง จงยกขันหมากมายังแผ่นดินภูพิง
ข้าให้สัญญา ว่าข้านั้นจะกลับไปหาเธอ ข้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเธอเด็ดขาด ตอนนี้นะ
เอ้า
อีกไม่นานข้าก็คงจะได้มีเมียแล้วข้าดีใจแล้ว
อ้าว จะดีใจอย่าดีใจทำไม
ใจเย็นๆฝ่าบาทนี่เจอเจอ